AstraZeneca นะคะปรากฏว่ายอดขายเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะทางด้านของผู้บริหารบอกว่าไม่หากำไรในช่วงของโควิดนะคะะดูกันหน่อย AstraZeneca ค่ะก็เป็นบริษัทที่ผลิตยานะคะสัญชาติอังกฤษสวีเดนเปิดเผยยอดขายผลิตภัณฑ์ในปี หกสี่ ค่ะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะหลังจากปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็มุ่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดของอังกฤษขณะที่รายรับรวมปีนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ผลประกอบการที่สดใสในปีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ AstraZeneca ได้รับความสนใจจากทั่วโลกนะคะในการพยายามพัฒนาวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะจากอังกฤษ สหภาพยุโรปแล้วก็อีกหลายประเทศอย่างไรก็ตามทางบริษัทบอกว่าจะไม่หากำไรจากวัคซีนระหว่างที่เกิดการระบาดใหญ่แล้วก็ให้คำมั่นด้วยว่าจะจัดหาวัคซีนให้กับประเทศที่มีรายได้ต่ำและก็ปานกลางโดยไม่หวังผลกำไร วัคซีนที่ AstraZeneca พัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดค่ะก็ถือว่าได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นผู้เปลี่ยนอนาคต เช่นเดียวกับวัคซีนจากบริษัทยาคู่แข่งรายอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Pfizer BioNTech Moderna นะคะแม้ว่าการทดลองทางคลินิกจะแสดงให้เห็นว่าวัคซีนของ AstraZeneca มีอัตราประสิทธิภาพต่ำกว่าคู่แข่งแต่ราคาที่ถูกกว่าและความสะดวกต่อการจัดเก็บและขนส่งก็พิสูจน์ค่ะว่าวัคซีนของ AstraZeneca มีประโยชน์ต่อหลายประเทศอย่างมากโดยเฉพาะสหรัฐอาณาจักรที่เริ่มโครงการฉีดวัคซีนให้ประชาชนตั้งแต่ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ